ไม่ได้มาเพื่อแทนใครก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ ก็ฉันรู้ ว่าใจเธอมีแต่เขา
เอ้ยขออีกเพลงได้ไหมฮะ เพลงช้างอะไรของเราเนี่ยฮะ เพลงช้างอะไรเงี้ยโอ้ยจะบอกว่าลุงชัยร้องเพลงช้างนี่ทุกวันนะตื่นเช้ามาก็ร้องเพลงช้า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 งเพลงนี้เดี๋ยววันนี้เขาจะมาร้องเพลงให้ฟังอ่ะเพลงช้าง
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวที่กว้างงวงมีเขี้ยวมีงวงระหว่างตามีหูมีตาหางยาว
จบแล้วฮะ อีกเพลงนึง เช็ดน้ำตานี่คือทุกคน request มาว่าแบบว่าลุงชัยนี่ร้องเพลงเช็ดน้ำตานี่ เกือบทุกวันเลยใช่ไหมฮะเพลงนี้แบบจะมอบให้ใครไหมครับเป็นพิเศษเลยฮะเมียน้อยเอาเมียน้อยมาไหมไหม
ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้วหรือ ฉันคงเดิมที่ยังคงอยากรักเธอ แม้ว่าเธอ จะทิ้งฉันไปวันนี้ ไม่มีเวลามาถือโอกาสในเวลาที่เธออ่อนแอ แต่จะขอมาช่วยดูแล ไม่ได้มาเพื่อแทนใครก็ฉันรู้ ว่าฉันแทนเขาไม่ได้ ก็ฉันรู้ ว่าใจเธอมีแต่เขา คนรักเก่าที่คุ้นเคย
ของรางวัลสำหรับลุงชัยนะครับที่ ให้กับลุงชัยหน่อยนะครับผมอันนี้เป็นถ่ายรูปเป็นที่ระลึกให้กับลุงชัยหน่อยนะฮะ ลุงชัยถือของขวัญนะจากทางร้าน เอากลับไปด้วยครับลุงชัย
อ๋อลุงชัยอาจจะไม่ชอบกล้วย
ตะครู่นะครับ ลุงชัยครับมี อาจจะไม่ชอบกล้วยนะฮะ เอาเป็นมะพร้าวแทนได้ไหมครับ
มาแรกไปแรกเอาเถอะ
มะพร้าวมอบให้กับลุงชัยหน่อยครับผม
เอาถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยครับเซลฟี่หน่อยนะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอเค
ถ่ายรูป
เดี๋ยวลุงชัยถือสักครู่นะฮะ
เอาไปถ่ายด้านหน้าไปถ่ายด้านหน้าเอาไปถ่าย
ด้านหน้ามาด้านหน้าดีกว่าครับลุงชัยเดี๋ยวยกรบกวนช่วยยกมะพร้าวขึ้นมาด้วยนะ เชิญครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยครับผม
เอาไปขึ้ นบนขึ้นบนขึ้นบนเลย
โอ้ ลุงชัยครับยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยฮะสักครู่ฮะเดี๋ยวขอถ่ายรูปเก็บ เป็นความทรงจำนะครับให้ลุงชัยเดี๋ยวถือมะพร้าว
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
ฟังเพลงเช็ดน้ำตาของลุงชัยนะฮะ
โอ้โหเป็นเกียรติมากครับลุงชัยเดี๋ยวรบกวนถือมะพร้าวหน่อยฮะ เก็บรูปหน่อย
ลุงชัย
ผู้ใหญ่
ขึ้นไปถ่ายรูปบน
ลุงชัย
ถือด้วยครับ
เดี๋ยวจะมามอบให้ฮะ
มามอบ
มาใคร
พี่ลุง ไอแซมไอเสมไอเสม ไอเสมไอเสมครับเชิญครับ เดี๋ยวให้ไอเสม ให้ลุงชัยหน่อยนะครับผมเป็นมะพร้าวนะฮะ
เป็นรางวัล
เป็นของรางวัล
ของรางวัลแบบว่าร้องเพลงเพราะอะไรฮะ
โอเคครับถ่ายรูปนะครับ สองมือเลย สวยงามเป็นภาพที่ ถือว่าเป็นภาพที่ประทับใจนะฮะสักครู่นะเดี๋ยวให้ถือนะฮะโอเคครับ
อีกชุด
จะยังแป๊บนึงครับเดี๋ยวได้ภาพหรือยัง เดี๋ยวช่วยมองกล้องนะฮะ สักครู่นะอีกนิดนึงอีกมุมนึงอีกมุมนึง
ได้เอา
เดี๋ยวลุงชัย
ไกลไปเหรอ
ลุงชัยถือมะพร้าวดีกว่าครับบอกว่ามันสวยมันสวย โอเคครับ
ครับ1 2 3 1 2 3ยกสูงอีกหน่อยยกสูง
อีกสูงนิดอีกนิดนึง
ครับผมดีครับ
สูงหน่อยสูงหน่อย
สูงอีกนิดนึงลุงชัย
สูงหน่อย
สูง
สูงสูง
สุดยอดมากครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับลุงชัยด้วยนะครับผม เช็ดน้ำตาร้องเพราะมาก ได้อีกเพลงเหรอ
เพลงเหรอ
เพลงอะไร
อีกซิงเกิลหนึ่งนะฮะยังไม่หมด
เพลงอะไรฮะ
เอาเพลง
ด้วยเต้า ดูด้วยเต้า
ของงูละ
เพลงอะไรให้ร้องครับ
อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชรา
รอกีตาร์แป๊บ รอกีตาร์แป๊บนึงครับ ใครที่เมารอสักครู่นะฮะเครื่องกูแล้วเนี่ยลุงเครื่องกู
ไม่เครื่องไม่เครื่องเขาเป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารักนะฮะ
ยิ้มเก่งเป็นคนยิ้มเก่ง
ยิ้มไหนยิ้มไหน ยิ้มยิ้มไหนยิ้มไหน นี่ ยิ้มหวานเชียว โอเคครับ
พูดนะ รอ รอกีตาร์เลย
อุทาหรณ์ของคนรุ่นเก่า มีชายชราเป็นคนขี้เมา ร่างกายทรุดโทรม ผิวตัวดำกร้าน ตัวสั่นสะท้าน เพราะพิษสุราเรื้อรัง เมื่อครั้งยังหนุ่มแกเคยทำนา เคยเอาหลังสู้ฟ้า ปลูกข้าวให้คนกิน หนี้สินล้นตัวเพราะมัวแต่ทำนา ไม่เคยเรียนรู้วิชา ที่นาก็หลุดลอย มาเป็นกำลังที่แบกหามวันยังค่ำ เหน็ดเหนื่อยแทบตาย ได้แต่ค่าแรงต่ำๆ ร่างกายทรุดโทรม ผิวตัวดำกร้าน ตัวสั่นสะท้าน ทุกวี่วัน
เดี๋ยว ยังไม่จบเลย
เดี๋ยว
ยังไม่จบเลยลุง
ก็จบจ้ะ
ยังไม่ถึงชายขี้เมาเลย
เออ
ไม่ต่อเหรอ
บ่ต่อละ
อ่ะ ทำไมล่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ร้องต่อ
บ่ต่อละอีก
แปลว่าอย่าง โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับลุงชัยหน่อยครับผม สุดยอดมากครับผม ค่ำคืนนี้